อ่ะ
ครับวันแรกเราก็ใส่กระดาษเข้าไปให้กระดาษมันหงายหน้าขึ้นนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เราล็อกหนึ่งฝั่งก่อน ล็อกฝั่งหนึ่งให้แน่นพอสมควรนะครับ อย่าแน่นมากเกินไป
นะครับ
ปึ๊บ
ผมขออนุญาต
ครับ ตัวนี้ครับใส่เลยครับ
โอเค แรงมือก็พอไม่ได้แน่น
ครับผม ให้เขาต่อเข้ามา
แล้วก็จะฝั่งนี้ จะเคาะเข้าไปให้มันชิดฝั่งนี้
เอาแกนกระดาษเปล่ามาตัดใส่กระดาษ ทิ้งด้วย
กระดาษทิ้งเลย
เราดันให้มันสุด
ใช่ครับต่อให้เคาะให้มันแน่น ถ้าไม่แน่นแล้วเดี๋ยวตัวแกนกระดาษมันจะเลื่อน เคาะให้แน่นแล้วก็ ขัดพอตึงมือ
ตอนหยิบมาไม่รู้นะหยิบซะยาวเลย
รถ
เราบีบแต่เลย
ก็ใช้สายตา
เสียดายเนี่ยแกนนี้ไอ้ตัด170ไปเลย
170คืออะไร
ขนาดหน้า
น้องอะไรนะ นี่เรื่องมอเตอร์ไซค์
ของมันนะครับ เราต้องเปิดมอเตอร์ ให้ เราต้องหมุนให้มันตรงขึ้นนี้ เวลาเราดึงออกเราจะได้ดึงออกได้ครับ เราก็ปิดไปแล้วก็ยกออกครับทุกคน ทำเหมือนกับข้างหน้าเลยครับผมใส่เหมือนกันเลย ครับอันนี้จะเป็นแกนกระดาษทิ้งต้องใส่ทุกครั้งนะครับ ห้ามพันกับแกนเหล็กนะ
เดี๋ยวเอาออกยาก
ยกใส่เลย
บอกไว้ดิ
โอเค ชุบ
ใส่ตรงล็อก แล้วก็
ประแจ
เอาหกเหลี่ยมล็อกเหมือนเดิมครับ ล็อกมาเลย
เป็นใช้แบบใช้แล้วทิ้งเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้นี่
สักพักหายสัปดาห์หนึ่ง
ซื้อใหม่ก็
ผมต้องหาที่วางแน่ๆแล้ว ต้องหาที่วาง
เอาลองให้น้องใส่แล้ว
ล็อกไปเลย
ชุบ
อยู่แล้ว นี้มาดูหน้าเครื่อง โอเคพัดลมตัวนี้ต้องปิดนะ ทำไมไม่ดับ
ตัวนู้นปะโอเค โอเค
เอาผ้าใส่ขึ้นมา ไม่เป็นไรครับ
หนูต้องใส่ด้านไหนคะ
ไหนหน้าผ้า
ไม่มีหน้าผ้าค่ะตัวนี้
ไหนด้านไหนก็ได้เอาแทงแกนตัวนี้มา
นี่ต้อง
แกนน้อย โอ้ยเสียวโดนกระจกขนาดนี้
ระวังไว้
อ๋อหน้าผ้าจะอยู่แกนเล็ก
ยังไม่ต้องล็อกครับ โอเค วิธีการรีดครับ เอากระดาษเข้าตัวปรับตัวนี้ ตัวนี้คือตัวปรับตึง ดูการทำงานมัน หมุนได้ 360 องศา คือมันจะหมุนวนไปเรื่อยๆ
อ๋อมาให้ตึง
ใช่ หลักการของมันคือจะมีหน้าที่ในการขัดตัวกระดาษ ให้มัน
ตึง
ตึง ถูกต้องครับคลายออกมา
ปึ๊บ
เราดึงขึ้นมา เราดึงตัวนี้
เข้ากลาง
ผ้าขึ้นมา
ตอนนี้ดึงออกนะครับ
ให้มันเลอะเราก็ต้องคอยเช็คนะ เสร็จแล้วก็เอาผ้ามา ดึงไปด้านหนึ่ง ฉีกนิดตัดทิ้ง คัตเตอร์มา
ทำไมเราต้องตัดออก
มันเป็นสีครับ
อ๋อ
อย่าให้สีโดนสักหลาดครับ
มันจะเลอะสักหลาดแล้วเราก็ต้องมารอ
สีมันต้องไปกับผ้าเท่านั้น
ควรจะคลีนไปใช่ไหมฮะ
เราก็ดึงเข้ามา
ไม่ต้องเสมอกันใช่ป่ะกระดาษกับผ้า
ไม่จำเป็น
คือให้มัน
เวลาเข้าก็คือ คลายผ้าค่อยๆคลายออกมาก่อน อย่างผ้าตัวนี้ มันไม่ค่อยยืด ออกมา ขาดตัวนี้แล้ว
ให้มีตัวยึดอีกนิดนึงให้มันตึงๆขึ้นใช่ไหม
ต้องดึงให้ตึงผ้าบางตัวถ้ามันขาดความยืดหยุ่น แต่ผ้า
ผ้ายืดก็ไม่ต้องใส่
ไม่
ต้องผ่านอันนี้
เอาละเสื้อแดงน้อยได้ผ้าขาวเนี่ย
นั้นก็ทำออกมาเป็นสีแดงนะ
ค่อยใส่เข้าไปพร้อมกันนะฮะก็คือจับกระดาษกับผ้าเข้าไปพร้อมกัน ค่อยๆไป ต้องสามัคคีกันหน่อย
ต้องสองคน
พอมันเข้าไปแล้วนะครับให้ทำการขึงกระดาษให้ตึง กับผ้าให้ตึง ประมาณหนึ่งแล้วก็ทำการล็อกตัวแกนไม่ให้หมุนตาม นะครับ
จะได้ให้หมุนแต่กระดาษ
กระดาษมันจะตึงทันทีอย่างนี้นะ
ตึงแบบเสียวมากเลย
ใช่ตึงแบบ
แต่ถ้านี้คือโอเค
ให้จับตรงนี้พี่ตีเลย
ลองจับดูว่า
สองฝั่งต้องเด้ง แล้วก็
มาดูข้างล่างครับ
ใช่ลูกความร้อนตรงนี้นะ
ว่า
เสร็จแล้วเราก็มาแยกผ้าแยกกระดาษตรงนี้ ต้องแยกนะครับไม่แยกจะเกิดภาพซ้อน
กระดาษ
ให้แยกขึ้นบนเหล็กนี้นะ
กระดาษอยู่บนผ้าอยู่ล่าง
ครับ
ใช่
ต้องคอยเฝ้าครับใหม่ๆเพราะว่าเดี๋ยวมันม้วนกลับคืนขึ้นไป
อ๋อ
ครับ
แล้วเราก็เอามาใส่ไอ้กระดาษใส่นี่
ใช่ครับ
แล้วก็จบลูปแล้วที่เหลือก็ให้มันหมุนไปของมัน
ใช่ครับผม
เราต้องเตรียมเทปกาวมาแปะอันนี้ได้ไหมหรือว่าม้วนมือแล้วเดี๋ยวก็ไปเองเลยล็อกดีๆก็พอ
ใช่ครับ
มาแก้นะ ก็เราก็จะทำการม้วนเก็บเข้าไป
รอให้มันยึดปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็จะหมุนเอง มันเร็วไปใช่ไหมฮะหรือว่าในประมาณนี้แหละ
ต้องให้ balance กันกับ ตัวผ้าที่ไหลออกมาครับมันจะดึงของมันพอดีเลย
หรือว่า ก็คือไอ้คนปรับอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ครับ
อ๋อโอเค อ๋อใช้วิธีนี้ แกนหลุดแกนหลุด
ได้มัน
ก็คือเร็วไปครับ ที่เร็วไป
หลุด อ๋อมันไม่มีล็อกเนาะฝั่งนี้
ใช่ครับมันมีเป็นล็อกแค่ฝั่งเดียว
ช้าได้ตรงนี้ช้าได้ไม่มีปัญหา
มันหมุนเอาใช่ไหมคะความเร็วมัน
เพื่อให้มันหย่อน
ใช่ครับ
หมุนให้สัมพันธ์กัน
ความมันเร็วเนี่ยหนูก็หมุนเอา
ขายได้
อืม
ใช่ถ้ามันช้าไปก็หมุน
ตัวกระดาษที่เสร็จแล้วคือ
ทิ้ง
ทิ้งแต่หรือว่าขายได้
ไอ้นี่เราต้อง
โลหะ
มาจับตึงด้วยไหม
อ๋อไม่ครับไอตัวนี้คือเป็นตัวช่วยที่เราเวลาเราทิ้งกระดาษอย่างเงี้ยเรา
เรามาดูเห็นไหมผ้าตัวนี้มัน
ยกสองคนแล้วก็มาพาดนี่แล้วก็สไลด์ออกไปเลยครับ
อย่างนี้เราก็ต้อง
เราก็เหยียดออกใช่ป่ะ
หนูต้องอ๋อ
เหยียเอาใช่
อ่า
รีบมา
สี่ทั้งหมด
ไอ้ข้างล่างมีปัญหาเนาะ ตึงไม่ตึงเนี่ยเพราะว่ามันก็พิมพ์เสร็จแล้ว
ใช่ครับมันจะไหลออกไปเรื่อยๆเลยครับปกติ
ก็จะไหลมากองหน้าเครื่อง
แล้วต้องมีอะไรมาลองเก็บ
พรม
ไหมคะผม
ไม่ให้มันเปื้อน
โอ้เราก็ต้องหาอะไรมาลองอะตรงนี้
ใช่หรือว่าถ้าเราใช้สาดก็จบ
แต่ถ้าแถวบ้านก็เอาสาดเอาเสื่อ
เออ
อืม
ลังก็ได้
โอ้ย
กระดาษ
เปื้อนเปื้อน
ไม่ถึงกระดาษกระดาษ
เปื้อนเอาสาด เอาพรมก็หนาก็ดีไป
อะไรก็ได้ค่ะหนู อะไรก็ได้ที่เอาอันนั้นมาติดไว้ล็อกเลย
ดูผ้าดูผ้าดูผ้า
อันนี้ต้องตึงไหม
หนูตั้งแต่
ไม่มันออกมาแล้วไง
ไม่เราก็ต้องมาคอยเก็บ